ที่เรากำหนดตรงนี้
ค่ะ
นะแถวที่หนึ่งมันจะเริ่มให้ที่สิบห้ามิล เป็นสตาร์ทส่วนมากมันจะแก้ได้แต่โดยทั่วไปเขาก็ห่างขอบเพจมาประมาณหนึ่งเซนแต่อันนี้เขาห่างให้ตั้งหนึ่งจุดห้าเซนใช่ป่ะ
อ่า
เพื่อที่ป้องกัน error ต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากขอบเพจใช่ป่ะเออเขาก็เซตไว้ละสตาร์ทเริ่มที่นี่นะถัดไป วัดไปอีกหกมิลแล้วก็เว้นช่องไปอีกก็กลายเป็นว่าแถวที่สองจะสตาร์ทที่ สามสิบจุดสี่ มิลซึ่งเครื่องมันจะ auto ให้เราไม่ต้องมานั่งคำนวณเองแล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือช่องนี้ช่องปริมาตรถูกป่ะเออก็คือ
ค่ะ
ช่องที่หนึ่งเราจะให้ใช้ปริมาตรเท่าไหร่เราก็แก้เลยก็พิมพ์ลงไป เท่าไหร่ อ่า
ยี่สิบนาโนกรัมต่อ
ฮะ
ปริออปริมาตร
ปริมาตรปริมาตร
ปริมาตรที่
อ่ะเดี๋ยวกันนะตอนแรกเราตั้งใจจะให้แถวที่หนึ่งถึงหกเป็น
เป็น standard ค่ะ
standard ใช่ไหมตรงตรงตามที่เรา definition ไว้ตอนแรกจำได้ไหม อ๋อไม่ได้ ไม่มีไม่มียังไม่ถึงยังไม่ถึงก็คือหน้านี้แหละ อ่าคือหน้านี้แหละที่เราจะบอกว่าแถวที่หนึ่งคืออะไร
ก็เราต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งไมโครกรัม
อ่าใช่อ่าเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้
หนึ่ง
ไมโครลิตร
หนึ่งไมโครลิตร
ใช่ไหมอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนช่องนี้
เอาไมโครลิตร
เราให้หนึ่งถึงหกเป็น standard
อ่า
ใช่ปะแล้วก็ vary ของปริมาตรไปเรื่อยๆเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อหนึ่งสอง
อืม
ถูกปะ
สามสี่ห้าหก
อ่าแล้วทีนี้ vial นี้ก็คือใช้ vial เดียวกันถูกปะก็คือดูด
ใช่
อาจารย์ค่ะ
มาจากที่เดียวกัน
อ่า
จะรู้ได้ไงว่า vary ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ
อันนี้คือเรา อยากทำอะไรเราต้องกำหนดที่เอง
คืออยู่ดีก็กำหนดร้อยขึ้นมา
ไม่ไม่อาจารย์จะดูความเข้ม
เราจะทำ standard curve ไง
ข้น อ่า
อ๋อคือจะทำยังไงคือจะ
อืม
ก็คือ
สมมติหนูหนึ่งสองแล้วหนึ่งแล้วไปสอง
สิบ ได้
อ่าได้
ได้
หนึ่งสองสี่
เอ้ย
ก็เหมือนกัน
หนึ่งสี่อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้อันนั้นคือ
หนึ่งสี่แล้วก็แปดเนี่ยแต่ต้องห่าง
แต่แพรควรจะขึ้นเป็นจังหวะ
ห่างกัน
ใช่ใช่
แต่
ได้กัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันง่ายกว่า
แต่ว่า ไม่ไม่
ไม่ใช่อยากรู้ไงว่า
ได้แต่มันต้องขึ้นเป็นจังหวะนะ
ได้นะอันนี้คืออันนี้คือเราต้องการทำ standard curve ใช่ไหม
แค่เรากำหนด
แต่โดยทั่วไปถ้าเวลาเราทำ standard curve เราจะเตรียมสาร แล้วก็ fix volume ถูกปะแต่อันเนี้ยเรา
ค่ะ
vary volume ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามได้เยอะจะมาหนึ่งสิบยี่สิบ volume สิบยี่สิบไมโครลิตรห้าสิบไมโครลิตรอย่างเงี้ย
มันจะต่างกันเกินไป
มันจะโหลดสารจนแผ่นไม่สามารถรับไหว
อ่า
เออแผ่นเพลินมันคนละวิธีกันไงมันก็เลยกระโดดข้ามไม่ได้แต่โดยทฤษฎีได้แต่ถ้าทางปฏิบัติสำหรับอันนี้ไม่ได้มันก็เลยพยายามต้องใช้ปริมาตรที่น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อันนี้ก็เลยใช้ value เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะมันน้อยสุดได้เท่านี้แล้วไม่ไม่สามารถหนึ่งหนึ่งจุดห้าอะไรเงี้ยไม่ได้ใช่ปะก็เลยต้องอย่างเงี้ย เพราะว่าแผ่นเนี้ยมันจะมี limit อย่างเช่นเมื่อวานที่เราทำอ่ะหกไมโครลิตรเห็นไหมว่าค่ามันแบบ ใช่ไหมตรง sample เราที่เราโหลดเต็มที่เลยหกไมโครลิตรอะปรากฏว่า ไอ้แผ่นมันซึม solvent ซึมสารไม่ไหวอ่ะมัน overload พอวัดออกมามันค่า peak มันก็ ผิดปกติจากที่ปริมาตรมากขึ้นสารต้องมากขึ้นมันดันน้อยลง
อืม
ใช่ไหมเอออันนั้นแหละ
มันแก้เลยป่ะคะ
อ่าอันนี้ก็แก้เลยก็แก้เป็น หนึ่งถึงหกใช่ไหมส่วนตรงนี้ก็คือ vial เดียวกันเนื่องจากเป็นสารชนิด
แล้ว
อ๋อ
เดียวกัน แต่พอเจ็ดถึงสิบสองก็จะเปลี่ยนเป็น fix volume แล้วเพราะว่าอันนี้เป็น sample แต่ละชนิด แต่เราจะใช้หนึ่งไมโครลิตรให้หมด
อ๋อค่ะ
ส่วน vial ก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าหนึ่ง sample ก็ต้องไปเปลี่ยนเข็มหนึ่งที
อ่า
ก็ต้องเปลี่ยนหนึ่งทีก็ต้องใกล้ไล่ตัวเลขใหม่
อันนี้ก็ อ่ะ
หนึ่งถึงหกก็เป็นหนึ่ง
หนึ่งแล้วก็เจ็ดเป็นสอง
เจ็ดก็เป็นสองแปดก็เป็นสาม
อ๋อ
อ๋อ
เพราะเราต้องเปลี่ยนเข็ม
โอเคค่ะ
อืม
อ่าเริ่มเลย
เปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนให้ตรงกับที่เราทำ
เอาอันนี้ใส่อะ